สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Krucompost เช่นเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ เพิ่ม short cut เข้าไปใน send to ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม short cut ไปหนึ่ง short cut ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราก๊อปข้อมูลก๊อปอะไรไปมันจะได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นนะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงหน้าจอก่อนนะครับผมสร้างโฟลเดอร์นะครับ ผมตั้งชื่อว่ารูปนะครับ คือผมจะก๊อปรูปอยู่ได้อื่นๆ หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม จะส่งมาในโฟลเดอร์รูปที่อยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง run นะครับ พิมพ์คำว่า shell นะครับ S H E L L ตามด้วย colon นะครับ ตามด้วย send to นะครับ S E N D T O นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ นี่มันจะเปิดหน้านี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ เราคลิกขวานะครับ เลือก new นะครับ แล้วก็เลือก short cut จากนั้นเนี่ยเลือกปลายทางก็คือโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะครับ ไปคลิกที่ browse ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ desktop เลื่อนหาดูครับนี่ครับรูปนะครับรูป แล้วคลิกปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ next ไปครับ เราจะใช้ชื่อเดิมนี้หรือเราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาแบบนี้เลยนะครับ คลิก finish ครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบดูนะครับ ผมขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ ห้าห้าห้า ตรงนี้นะครับ ไอ เอ็ม จี ห้าห้าห้า คลิกขวาครับ ไปเลือกที่ send to นะครับ เห็นไหมครับ โฟลเดอร์รูปของเราขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกครับ คลิกหนึ่งครั้ง อ่า ห้าหก ด้วยนะครับ นี่ send to รูปครับ ห้าเจ็ด ด้วยนะครับ นี่ send to รูปครับ จากนั้นผมจะไปดูตรงหน้าจอนะครับ ตรงนี้ครับ โฟลเดอร์รูปครับ เปิดขึ้นมาครับ โอเค เห็นไหมครับ สาม รูปที่ผมใช้คำสั่ง send to เมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกทริคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เพื่อนๆใช้งานคอมพิวเตอร์ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กด like กด share เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ